คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋าไม่รู้จะเล่นเกมอะไร พอดีมีเงินคงเหลือในบัญชีที่ห้าร้อยแปดบาทนะคะ แล้วก็เบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะ เออ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนมา ก็มากดเกมโปรดกัน Fortune OX ซึ่งเป็นเกมที่แตกดีมากๆ เราเริ่มกันเบ็ดที่ห้าบาทนะคะ มาอะ เพิ่งจะกดแป๊บเดียวเองจะเข้าเลยเหรอ เราเริ่มกันเบ็ดที่ห้าบาทนะคะ ท่านผู้ชม
六六六
มา กดไปกันรัวๆ ดูซิว่าวันนี้หนูจะอาจจะดวงดีไหมนะคะ ท่านผู้ชม ไปเลยจ้า อืม ไปกันแบบรัวๆ คือเกมนี้นะ ทุกครั้งที่เวลามาเล่นน่ะ ก็แตกทุกครั้ง อืม แตกจริงๆ ไม่ว่าจะแบบแตกมากแตกน้อย มันก็มี ถามว่าเออ มันมีแบบไม่แตกบ้างไหม มันก็มีค่ะ แต่ว่าส่วนมากมันจะแตก เกมนี้แตกดีมาก
牛财旺盛
ล่าสุดเมื่อคืนนี้หนูจัดแตกมาพันห้าจ้า แต่ไม่ได้อัดคลิป <laughs> นี่อ่ะ มาแล้วบิ๊กวินหนูจ๋าครั้งแรกนะคะ ไหนดูสิ ไปเลยจ้า หนึ่งร้อยบาท อือค่ะ ว่าแตกดีจริงๆนะ ไป กดไปต่อเรายังไม่เปลี่ยนเบ็ดนะคะ อ่ะ มา มา มาไหม ไม่มาค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปหนูจ๋ายังไงก็ฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องหนูจ๋านะคะ หนูจ๋าก็จะแบบมาเล่นคลิปต่างๆให้ดูว่าแบบเอ้ยมันแบบเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ตอนนี้หนูจ๋ากด auto spin อยู่ เผื่อ auto spin จะเข้าเคาะ เมื่อคืนนี้คือนอนเล่นอยู่ แล้วแบบกด auto spin คือเข้าแตกไปเลยจ้า หนึ่งพัน บาท อือหือ ไปจ้า บางทีก่อนนอนคือแบบนอนไม่หลับก็จะแบบว่า แอบกดคลิป นอนกดคลิปในมือถือเล่นอะไรเงี้ย มา
六六六
ตอนนี้หนูจะเล่น เล่น เล่น เล่นตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ คลิปตอนเนี้ย คือแบบช่วงเนี้ย แล้วแต่บางครั้งบางทีแบบก็แตก อ่ะ หมด auto spin แล้ว กดเองเลย ไปจ้า ยังได้อยู่ เราจะเพิ่ม bet กันดีไหม เออ แต่ว่ามันลดลงมาแล้วนะ <laughs> ทุนห้าร้อยหนูจ๋า ไปจ้า ไปจ้า อ่ะ เออ มาแล้ว big win เพิ่งมาไปรอบเดียวเองนะ big win ยังไม่เข้า ไปจ้า มาแล้ว มาไหม มาไหม ยังไม่มา ยังไม่มา ปุ๊บ
六六六，太秀了！
เคยแบบ เคยแบบแตบคูณสิบแบบทุกอันมาละ มาละ มา big win รอบนี้จะได้อะไร มารุ้นกันจ้า คูณสิบ คูณสิบนะ ขอคูณสิบนะ เอาแบบคูณสิบไปเลย ได้ไหม เฮ้ย ได้ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้คูณสิบ เพราะว่าข้างบนเป็นส้ม เออ แต่ก็ได้อยู่ ได้มา สองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เรากลับมาเท่าทุนแล้ว <laughs> มัน <laughs> อาจจะวัว มันฮือๆด้วย อืม อืม เรามากลับมาที่เท่าทุนแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เราก็ยังจะเบ็ดอยู่ที่ห้าบาทอยู่ยังไปกันแบบเบาๆช้าๆ อืม ไปจ้า มา
六六六，
ริ้วริ้วริ้ว
太秀了！
อืม ไปเลยจ้า มา กดกันไปรัวๆ ดูสิ วันนี้คือแบบว่างอ่ะ ฝนตกออกไปไหนไม่ได้
六六六，
ก็กดเกมหน่อยแล้วกัน มา มา มาไหม มาไหม ไม่มา
太秀了！
ไม่มา โอ้ มา
牛财旺盛。
นี่ ได้ทองกับประทัดนะคะ เขาเรียกประทัดนะ เออ โคตรชอบอะเกมเนี้ย อืม แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่แตกเลย เล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ย มา นี่ big win รอบที่สามของหนูจ๋านะคะ ได้ทองนะคะ ได้ทอง ดูซิจะทองไปที่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาท คือแบบที่สุดค่ะ ค่ะ
六六六，
ค่ะ ไปค่ะ อ่ะ โทรศัพท์ก็เข้านะคะ มา เดี๋ยวโทรกลับนะ มาเปลี่ยนเบ็ดกันหน่อย ช้ากันเหลือเกิน เออ
牛进百倍，
ไป
六六六，
ริ้วริ้วริ้วโทรศัพท์ใครโทรเข้ามาเนี่ย
太秀了！
โอ้ชิวดู <laughs> โอ้ชิวดู มา
六六六，太秀了！
อืม
六六六，
วันนี้หนูจ๋าไม่ได้แบบเอา ไม่ได้ต่อไมค์นะ เพราะว่าหาสายไมค์ไม่เจอ นี่ก็แบบว่าใช้หูฟัง เอ้ย บิ๊กวินมาอีกแล้ว มันก็จะมีเสียงกุกเก๊กกุกเก๊กหน่อยนะจ๊ะ มา ตอนนี้หนูจ๋า bet อยู่ที่เจ็ดบาทนะคะ เราเพิ่ม bet กันมาแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา bet ที่ห้าบาทแล้วมันนานเหลือเกิน แล้วแบบมันไม่ มันแตกอยู่แต่แบบมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ วนไปวนมาอยู่แบบ ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะ เราก็เลยเพิ่ม bet กันดูเผื่อแบบมันจะแตกดีค่ะ
六六六，
ริ้วริ้วริ้วมา
牛进百倍，
อืม ได้ทองนะคะ จ้า
太秀了！
ไปเลยจ้า มา บิ๊กวินเข้าอีกแล้วนะคะ
六六
ริ้วริ้วริ้วมา
太秀了！
โอ้ชิวโอ้โอ้โอ้มา ขึ้นมาหกร้อยแล้วค่ะ ไป กดกันไปแบบรัวๆ อืม อืม ริ้วริ้วริ้ว ไป ไปต่อ อืม โอ้ชิวเด้อ <laughs> นี่ ไป กดกันไปรัวๆแล้วจ้า มันจะแตกไหมน้อ แตกไหมน้อ นี่ปะ โอ้ย ยังคงที่ห้าร้อยบาท ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย อะ เพิ่มเบ็ดกันไปอีกเลยไป อะ เก้าบาท ไปค่ะ ลองดูสิ มันจะแตกไหม จะได้กำไรหรือว่าจะหมดตัว ไปเลย เฮ้ย big win เข้า big win เข้า big win เข้า มาเลยครับ มาเลย มา เฮ้ย ขอแบบคูณสิบเลยนะ คูณสิบ คูณสิบไปเลย ถ้าคูณสิบได้มานะ ปิดคลิปไปเลย มา มาไหม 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 อืม ยังไม่มา มาไม่มา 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 คูณสิบค่ะ ท่านผู้ชม <laughs> น่าจะเก้าร้อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นว่ามันเก้าสิบ big win รอบนี้หนูจ๋าจะได้ที่เก้าร้อยนะคะ ได้ big win รอบนี้พอแล้วปิดเลย ได้กำไรละพันกว่าบาท น่าจะพันกว่านะ เออ ปะเก้าร้อยปะ เก้าร้อยจริงๆค่ะ เห็นไหม มันแตกพอเปลี่ยน bet ปุ๊บแตกทันทีท่านผู้ชม trick หนูจ๋าคือเริ่มจาก bet น้อยๆ แล้วเราก็ค่อยมาเริ่ม bet สูงๆกัน ถ้ามันยังไม่แตกก็เพิ่มเพิ่มไปอ่ะแต่ถ้ามันลดน้อยลงแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกที เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ หนูจ๋าจะพอแค่นี้เราจะไม่ไปต่อแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปต่อมันมีสิทธิ์ที่จะเสียได้นะคะ เห็นไหมกดลงไปก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะโอเค ตามนั้นวันนี้พอแค่นี้สำหรับคลิปนี้ได้กำไรมาแล้ว สวัสดีค่ะ